บัดทีนี้มันสูง แม่ชบาขึ้นบ่ได้ <laughs> บ่แม่นเด้ บ่แม่นว่าเป็นคือขึ้นบ่ได้ มื้อนี้กางเกงฟิตพี่น้อง ยกขาก็บ่ขึ้น ฟิตคักฟิตแน่ ก็เลยใส่น้องเตยขึ้นเด้อพี่น้องเด้อ ให้สาวหอยจูบขึ้นเด้อพี่น้อง อันนี้ โอ้ย บ่อยากสิเว้าเด้อพี่น้อง ขึ้นต้นไม้นี่เก่ง เก่งกว่าลิงอีกอะนะ บ่สิว่าเว้าโพด บ่ได้เว้าโพดเด้อ เรื่องจริงเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งท่าโลดพี่น้อง คันบ่ชำนาญอีหลีสิบ่ได้ยืนท่านี้เด้ ท่านี้สำหรับคนชำนาญ สิเอาขาหนึ่งขึ้นไปเกาะต้นขี้เหล็กไว้ <laughs> ขาหนึ่งก็สิยั้งไว้ อันที่เห็นนั่น เห็นแต่ขานั่น เพิ่นเมาเด้อพี่น้อง <laughs> เพิ่นเมา เพิ่นก็เลยนอนตะเว็น ได้อยู่ ประกาศบักหลาย สิเอาถุงไปน้องเตยซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องนี่เด้อ ขี้เหล็กที่ไปเก็บมาน่ะจ้ะ เอาลงต้ม ต้มจักสองน้ำสามน้ำ ให้มันเซาขม อันนี้เป็นภาพยนตร์ควายเด้อจ้ะ ที่เอามาลงนี่ เอาไปกี้ก่อนเด้ ภาพยนตร์ควาย กี้แล้วทุบ ทุบแล้วเอามาต้มนำผักขี้เหล็ก น้ำนั่นน่ะมันสิเปื่อย น้ำพอกินมันสิได้ยำปรึดปรึดปรึดจั่งซี้นะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนจ้า มื้อนี้ก็มาพ้อกับแม่ชบาอีกแล้วจ้า ในช่องแม่ชบาพาแซ่บ พี่น้องจ้า มื้อนี้แม่ชบาพามากินแกงขี้เหล็ก ใส่หนังควายเด้อพี่น้องเด้อ ภาพยนตร์ควายล่ะ เขาเจ้าเอิ้นกัน ให้มันตลก แต่ว่าแม่ชบาก็สิเอิ้นนั่น หนังควายแน่ แล้วก็ภาพยนตร์ควายแน่เนาะพี่น้องเนาะ แม่นคือควายคักควายแน่ค่ะ คันบ่ออกเสียงควาย คันบ่ออกเสียงอีกตัวหนึ่ง มันสิน่าเกลียดจั่งซี้นะ ก็เลยเน้นควาย พี่น้อง แกงขี้เหล็ก ปลาแดกบองซื้อเอานี่ ปุกนี่ 50 บาท แบบสุกเด้อ แล้วก็ผักก็มีบักเขือ มีต้นหอมซะล่ะนี่ แล้วก็มีบักแข้ง มาจ้ะพี่น้อง บ่หลายอย่าหามากินนำกัน บักอัน โอ้ย อันเบิดคลิป เห็นบ่ ซื้อกระปุกละ อาทิตย์ละกระปุก เห็นบ่ เน้นๆเด้อพี่น้องเด้อ เน้นๆ โอ้ย พี่น้องก็เหลียวบ่เห็นน่ะ แกงขี้เหล็กแม่ชบา ครับ ข้าวฮ้อนเด้อพี่น้อง เขาจะได้กิน บ่มีวิธีทำเด้อ บ่มีวิธีทำเด้อจ้า เพราะว่าแม่ชบามาถ่ายบ่ทัน แม่เฮ็ดก่อน ก็เลยบ่ได้วิธีทำ เอาบักเขือมาฮ้องกันนะ ให้พี่น้องเห็นนำ พุ้นน่ะพี่น้อง โอ๊ย แล้วคุยดู มันก็เป็นตาคุยจ้ะ อันคำนี่ ใส่เบิ่งดู เบิ่งดู ป๊าด คำบักไง เข้าปากล้มบ่ล่ะพี่น้อง เข้าปากล้มบ่ล่ะ อ้าปากกว้างๆ อ้า แขกบ่ได้รับเชิญเนี่ย นึกออกบักแข้งใส่ ให้มากินกับเอา ให้บักแข้งกับแซ่บด้วยพี่น้องเนี่ย ครับ ตะไคร้ เอาตะไคร้ออกกัน ไปพุ่นตะไคร้ออกก็ค่อยตักสดง่าย ไป บ่กิน คันตะไคร้อ่อนๆ แม่ชบากินอยู่ โอ้ พี่น้อง มีฮอดลูกโดด เห็นบ่นี่ เห็นบ่ ลูกโดด กินกันนะ เขาก็บ่กินคำใหญ่หรอก เฮ็ดนาบ่เก่ง งามบ่งามให้เขาบ่หลาย มันก็แก่ แก่แต่ว่าพลอย มันก็พันธุ์นี่ดีคัก บักขี้เหล็กนี่อ่อนแฮงพี่น้อง อันหนังควายนี่กะนิ่ม สุดยอดละ ต้มผักขี้เหล็กแล้ว เอาหนังที่จี่แล้ว ลงไปต้มนำผักขี้เหล็กแล้วพี่น้อง แซ่บอีหลี นุ่มกรุบกรุบ แซ่บพอดีเลย อันพี่น้องบ่ต้มก่อนน่ะ มันแข็ง แซ่บ อากาศก็ฮ้อนฮ้อน หน้าฮ้อนเข้ามาแล้วเด้อ แซ่บหลายพี่น้อง หอมแดง ต้นหอม พริกลูกโดดมา บักเขือ ผักขา หนังควาย หกอย่าง เด็ด นะคะพี่น้อง เห็นนำแม่ชบาก็ตั้งกล้องแบบพี่น้อง บัดยามเบิ่งเขาเจ้าเฮ็ดคลิปกิน เขาเจ้าก็ตั้งกล้อง เห็นอาหารเป็นตาแซ่บ แต่บัดยามเจ้าของ อุ้ย แซ่บ ในมังๆ กัน ประมาณนี้ อุ้ย เอารสคำใหญ่ๆ เอา อ้าปากกว้างๆ ต้นไม้บ่ติ่งจักเม็ดพี่น้อง ฮ้อน นั่งกว่า ครับจ้ะ ตำแจ่วปลาร้าแบบสุก พ่วงลมมางานลมปิวแล้ว คันพ่วงแล้วลมปิวยังไคอยู่เลยเนาะ แซ่บ มึงดู เอาคำนี้ดู คำใหญ่ๆ เนี่ย แซ่บ ปากซีด ความสวยลดหน่อยลงไปหน่อยนึงนะ เห็นบ่ ก็เป็นดอกหน่อยเดียว บักเขือ คำนี้มีบักเขือ มีลูกโดดเด้อพี่น้องเด้อ มีหนังผัก เอาละพี่น้อง คนสวยสิอ้วน ความสวยลดลง กินแบบคนสวยนะ กินแบบพอดีงาม มาชบาสิไปแล้วได้ปะเนี่ย ปิดกล้องค่ะละ แมงวัน ปิดฝานี่พ่อม แมงวันกรุณาหายไป ไปแล้วจ้า ขอบคุณสำหรับการรับชมจ้า อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้นำเด้อจ้า คลิปนี้ไปแล้วจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ